You know what you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
โอเคจะ เฮ้ย ว่าจะปรับตัวเองไม่ให้แบบเลื่อน เอ ไอ อะก็เลื่อนลงคลิปแล้วนะคะ จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะ แต่ถ้าวันไหนไม่ไหวจริงๆก็จะไม่ลงนะ โอ้ย ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจอลิสเมื่อสบายๆนะคะ แอดจะแปะลิงก์เพจผู้แปลไปใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะ น้องอุตส่าห์ได้ออกมาร่วมงานเต้นรำทั้งทีจะพลาดไม่ได้หรอกนะคะพี่เฉิน พี่เฉินคะ น้องช่วยพี่พี่จะตอบแทนน้องยังไงคะ เธอช่วยพี่ไว้ก็จริง แต่เรื่องนี้มันก็ดูแปลกๆอยู่เธอไปถ่ายคลิปนั้นได้ตอนไหน เราให้จบงานเต้นรำก่อนแล้วน้องจะบอกพี่นะ พี่เฉิน วันนี้น้องขอเป็นคู่เต้นรำของพี่จะได้ไหมคะ เสี่ยวซู วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานก็ไม่น้อย และคุณชายที่อยากจะเชิญเธอไปเต้นรำก็มีมากมาย เธอควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเองทำความรู้จักกับพวกเขาไว้มากๆนะ <coughs> น้องไม่อยากเต้นรำกับพวกเขา น้องอยากเต้นรำกับพี่เฉินแค่คนเดียวเท่านั้น พี่เฉิน ถ้าพี่ตอบตกลงน้องจะถือว่าเป็นการตอบแทนที่น้องช่วยพี่ไว้ ได้พี่ตกลงก็ได้ ไอ้ยาดูท่าทางคู่เต้นรำของคุณชายเฉินจะคงเป็นหนูซูแน่ๆเลยนะ วันนี้คุณหนูซูช่วยล้างมลทินให้คุณชายเฉิน ดังนั้นหล่อนก็มีสิทธิ์มากที่สุดที่จะเป็นคู่เต้นรำของคุณชายเฉินนะ ผมก็คิดว่าอาอี้จะเชิญคุณเต้นรำด้วยซะอีกยุนยาววันนี้คุณแต่งตัวสวยมาก มาเป็นคู่เต้นรำของผมดีกว่านะ คุณหนูกระต่าย คุณหนูกระต่ายคนสวย เชิญเต้นรำกับผมสักเพลงจะได้ไหมครับ ได้สิ แต่ฉันเต้นได้แย่มากเลยนะ จะเหยียบเท้าคุณด้วย ผมขอตัวรับโทรศัพท์แป๊บนะ ไอเด็กเวรหายหัวไปไหนฮะ คุณปู่ผมบอกคุณปู่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าผมมาร่วมงานเต้นรำบ้านตระกูลเฉินนะครับ ไม่ได้ตั้งใจศึกษาทักษะทางการแพทย์ มัวแต่ไปร่วมงานเต้นรำบ้าบออะไรกันรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณกลับไปเถอะแล้วมาคุณปู่จะฟาดเอาละเอ้ยยุนยาวครั้งหน้าต้องเต้นรำกับผมนะ เพราะซูซูบอกว่าฉันเป็นคนใช้สถานะต่ำต้อยก็เลยไม่มีใครอยากจะเต้นรำกับฉันสินะ คุณผู้หญิงครับ ไม่ทราบว่าคุณจะให้เกียรติเต้นรำกับผมสักเพลงได้ไหมครับ ฉัน ฉันเพิ่งจะเริ่มเรียนทักษะด้านการเต้นรำมา ยังเต้นไม่ค่อยดีเลยค่ะ ไม่มีปัญหาครับผมจะแนะนำคุณเอง งั้นรบกวนแนะนำด้วยนะคะ ไม่ต้องเกรงนะเต้นตามจังหวะผมได้เลย กลิ่นอายของผู้ชายคนนี้เหมือนกับรุ่นพี่หานมากๆเลยเออ ดูมีความอบอุ่นและเป็นสุภาพบุรุษมากๆไม่ว่าหน้าตาของเขาภายใต้หน้ากากนี้จะเป็นยังไงประธานเฉินกับคุณหนูซูเต้นได้ดีมากเลยหุ่นของคุณหนูซูก็ดีดีคุณหนูซูกับประธานเฉินออกงานสังคมบ่อยก็เลยต้องเรียนด้านมารยาทอยู่เป็นประจำแน่นอนว่าการเต้นรำในงานครั้งนี้พวกเขาก็จะต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแน่ๆ พี่เฉินจังหวะพี่มั่วไปหมดแล้วค่ะ ว้าวมีคนเชิญพี่หยุนเหยาเต้นรำด้วยเหรอคะ แปลกจังทำไมพี่ผู้ชายคนนั้นต้องใส่หน้ากากด้วยล่ะนี่ก็ไม่ใช่งานแฟนตาซีสักหน่อยนี่ ขอโทษนะคะคุณชายกระต่ายฉันเหยียบเท้าคุณอีกแล้ว คุณเรียกผมว่าอะไรนะครับคุณชายกระต่ายเหรอ ก็คุณใส่หน้ากากหน้ากากบ้านอะไรล่ะก็คุณใส่หน้ากากกระต่ายเนี่ยคะว่าแต่คุณไม่ชอบให้ฉันเรียกคุณแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณรู้ชื่อของผมไหม เออถ้าถ้าหากว่าคุณอยากบอกฉันก็อยากรู้ค่ะ ผมคือ ว้ายขอโทษนะคะพี่หยุนเหยาน้องไม่ทันระวังก็เลยชนถูกพี่เข้านะคะ เราไปที่อื่นกันเถอะ ตามไป ฉันไว้อี้คุณจะไปทางอื่นไม่ได้หรือไงฮะ พี่หยุนเหยาเวทีเต้นรำเป็นของทุกคนนะคะเราจะไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้างั้นพวกคุณก็อย่าเข้ามาใกล้พวกเราให้มากนักสิถ้าชนกันขึ้นมาจะทำยังไง หมุนตัว ตายแล้วฉันชนเข้าแล้ว จับ ชน พี่เฉิน คุณชายกระต่ายคุณเป็นอะไรไหมคะ นายเป็นใครกันเนี่ยพี่ไม่เป็นอะไรหยุนเหยา รุ่นพี่รุ่นพี่หานพี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ พี่เป็นตัวแทนบริษัทเข้าร่วมประชุมเจรจาธุรกิจแล้วก็ตั้งใจมาหาเธอด้วย <laughs> ฉันก็คิดว่าใครสิที่แท้ก็เจ้าของร้านกาแฟเล็กๆนี่เองทำไมล่ะไม่ขายกาแฟแล้วเหรอถึงได้ไปทำงานที่บริษัทได้นะ ประธานเฉินไม่ว่าจะเปิดร้านกาแฟหรือว่าบริหารบริษัทก็ล้วนเป็นงานงานหนึ่งเหมือนกัน ผมก็แค่ทำในสิ่งที่ผมอยากทำก็แค่นั้น แล้วเป็นตัวแทนของบริษัทไหนนะใครเป็น ซี อี โอ ประธานเฉินเป็นเศรษฐีที่ขี้ลืมจริงๆเลยนะเมื่อเช้าเพิ่งจะเซ็นสัญญาร่วมงานกับบริษัทหานกรุ๊ปไปหยกๆแล้วตอนนี้ก็ลืมซะแล้วเหรอ อ๋อฉันนึกออกแล้วคุณก็คือคุณหานซื้อขายผู้รักษา โอ๊ยคุณก็คือคุณหานซื้อขายผู้รักษาการแทน ซี อี โอ บริษัทหานกรุ๊ปใช่ไหมคะ ว่าแต่คุณมีความเกี่ยวข้องอะไรกับหานฉีผู้นำตระกูลหานหรือเปล่า ไม่เกี่ยวข้องอะไรกัน ก็เป็นแค่พี่น้องที่มีพ่อคนเดียวกันแต่ต่างแม่ก็แค่นั้น ที่แท้คุณก็คือคุณชายรองของตระกูลหานนี่เอง ในเมื่อคุณรับช่วงดูแลบริษัทหานกรุ๊ป ถ้าเช่นนั้นธุรกิจระหว่างตระกูลหานกับตระกูลเฉินในอนาคตก็ต้องขอรบกวนด้วยนะคะ คุณซูเป็นคู่ที่เสริมสร้างที่ดีของประธานเฉินมากๆเลยนะครับ อ่อนโยนและอ่อนหวานฉลาด ถ้าหากว่าผมเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งในบริษัทเล็กๆ คุณจะ shake hand กับผมอยู่ไหมครับ บริษัทเล็กๆไม่มีสิทธิ์จะเข้ามาในงานนี้ได้ และผู้ที่สามารถยืนอยู่ที่นี่ได้ล้วนเป็นแขกที่มีกิตติมศักดิ์กันทั้งนั้นเลยค่ะ นอกจากคนบางคนที่ใช้เส้นเข้ามา ยีนี่แขวะฉันงั้นเหรอ ฉันน่ะเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผยเลยนะยะ เขาเป็นว่าที่คุณนายเฉินนะคะ พวกใช้เส้นสายเข้ามางั้นเหรอ <laughs> รวมถึงคุณหนูบางคนที่มางานเต้นรำเพื่อจับผู้ชายรวยด้วยไหมครับ ผู้ชายรองหานเป็นคนที่ช่างสังเกตดีมากเลยนะคะ งั้นก็แสงั้นก็แสดงว่าคุณจะต้องแยกแยะได้อย่างดีแน่ๆเลยค่ะว่าเจ้าหญิงคนไหนที่เป็นซินเดอเรลล่า ว่าแต่คุณอยากจะให้ฉันช่วยแนะนำคุณหนูให้คุณรู้จักบ้างไหมล่ะคะ ไม่ต้องครับเพราะในสายตาผมผู้หญิงทุกคนล้วนเป็นเจ้าหญิงกันทั้งนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นคุณหนูยากจนหรือคุณหนูร่ำรวยก็ตาม ผมจะขอเชิญคุณเป็นเกียรติเต้นรำกับผมอีกครั้งได้ไหมครับเจ้าหญิงคนสวย ไม่ได้ ฉันไว้อีคุณปล่อยฉันนะฉันมีคู่เต้นรำอยู่แล้วยังจะมายุ่งกับฉันอีกทำไมเนี่ย ฉันจะเป็นคู่เต้นรำของเธอเอง ยุนเยาต้องการ ยุนเยาต้องการให้ใครเป็นคู่เต้นรำของเธอก็สุดแล้วแต่เธอจะเลือกประธานเฉินจะบังคับความคิดคนอื่นไม่ได้หรอกมั้งครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะทำไมผู้ชายสองคนถึงได้แย่งเป็นคู่เต้นรำของเธอกันล่ะ พี่เฉินคะในงานคนเยอะมากถ้ามีเรื่องขึ้นมาจะไม่คุ้มนะคะ ยุนเยาฉันจะให้โอกาสเธอเลือกอีกครั้งถ้าเธอไม่เลือกในสิ่งที่ฉันพอใจเธอก็รู้ดีว่าผลของมันจะเป็นยังไง <coughs> นี่มันเรียกว่าให้เลือกกันที่ไหนกันนี่มันขู่กันชัดๆยุนเยาพี่รู้นะว่าเขามีอำนาจเหมือนเธอ เอ้ยพี่รู้นะว่าเขามีอำนาจเหนือเธอถ้าพี่ทำให้เธอต้องลำบากใจพี่เธอสละพี่ทิ้งได้เลย <coughs> ขอโทษนะคะรุ่นพี่หัน ได้ฉันจะเต้นรำกับคุณแต่ทักษะการเต้นรำของฉันมันแย่มากเลยนะคุณก็ช่วยประนีประนอมกันหน่อยก็แล้วกัน ไอ้ทักษะเต้นรำแย่ๆของเธอทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะเพราะแบบนี้ไงที่ฉันไม่อยากปล่อยให้เธอไปเต้นรำกับคนอื่นเพราะมันจะเป็นการส่งหายนะไปให้เขาหน่อยสิ ไอ้ปากปีโจฉันจะเหยียบเท้านายให้พรุนไปเลย ประธานหานคะจะไปไหนแล้วเหรอคะ เชิญคุณเต้นรำกับฉันได้ไหมคะ คุณซูคุณกล้าหาญมากแล้วก็มีเสน่ห์มากด้วยคงจะมีผู้ชายจำนวนไม่น้อยเลยสินะที่อยากจะเต้นรำกับคุณ คุณเป็นผู้ชายคนแรกที่ฉันขอเต้นรำด้วยคุณจะปฏิเสธฉันเหรอคะ ปฏิเสธผู้หญิงมันจะเป็นการเสียมารยาทนะคะ ถ้างั้นก็ ขอให้เกียรติดีกว่าทำตามโชคชะตาก็แล้วกันครับ ทำไมเธอถึงได้ใจลอยนักยังคิดถึงรุ่นพี่หานของเธออีกอยู่หรือไงเธอเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วนะ ผู้หญิงที่มีสามีแล้วเหรอมีใครยอมรับสถานะนี้ของฉันบ้างหรือยังนะถ้าพูดแบบนี้งั้นคุณเองก็เป็นผู้ชายที่มีภรรยาแล้วเหมือนกันนี่แล้วทำไมคุณถึงยังไปเต้นรำกับผู้หญิงคนอื่นอีกล่ะ จับแน่น วันนี้เสี่ยวซูช่วยฉันไว้ฉันไม่ควรจะขอบคุณเขาหรือไงก็แค่เต้นรำด้วยก็แค่นั้นช่วยอะไรกันล่ะคลิปนั่นน่ะฉันเป็นคนถ่ายเองกับมือ เธอว่าไงนะ คุณชายหานคะถ้าเทียบกับยุนยาวแล้วทักษะการเต้นรำของฉันคงไม่เลวเลยใช่ไหมคะ คุณซูผมไม่สนใจทักษะการเต้นรำของใครผมสนใจแค่ความจริงใจของคนคนนั้น คุณชายหานมารับช่วงต่อในการบริหารบริษัทซื่อ ในการบริหารบริษัทหานซื่อกรุ๊ปกระทันหันแบบนี้แม้แต่สื่อต่างๆก็ไม่ได้รายงานข่าวออกมาเลยแบบนี้คือปิดข่าวสินะคะข่าวภายในบริษัทจำเป็นจะต้องประกาศออกสื่อด้วยเหรอครับ คนที่จะรับช่วงต่อบริหาร บริษัทหานซื่อกรุ๊ปได้จะต้องเป็นผู้นำครอบครัวตระกูลหานเท่านั้น คุณมารับช่วงต่อกระทันหันแบบนี้เพราะเกิดเรื่องขึ้นกับหานฉีใช่ไหม แล้วก็คงจะสาหัสมากด้วยสินะมากถึงขั้นที่ไม่สามารถจะบริหารบริษัทต่อได้ที่แท้คุณซูก็ต้องการเต้นรำกับผมก็เพราะอยากจะสอบถามข้อมูลเหรอครับการที่จะได้มาซึ่งข้อมูลมันก็ต้องมีแล้วคะคุณที่จะเอาอะไรมาแลกเลย แล้วคุณชายหานอยากได้อะไรล่ะคะคุณคงไม่สนใจในตัวฉันหรอกนะ ใช่ผมไม่สนใจในตัวคุณแต่ผมสนใจในความลับในตัวคุณเพราะฉะนั้นเรามาแลกความลับกันดีไหม ถึงยังไงซะน้องซูก็เป็นคนช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้คุณแล้วฉันพูดมากไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เธอชอบสร้อยเส้นนี้ไหมก็งั้นงั้นแล้วเพราะน้องซูก็มีเหมือนกันคุณน่ะรักเขาที่สุดอยู่แล้วนี่สร้อยเส้นนี้มีชื่อว่าจริงใจมันมีเส้นเดียวในโลก จริงจริงจริงงั้นเหรอแล้วทำไมคุณถึงให้ฉันล่ะในเมื่อมันมันมีแค่เส้นเดียวทำไมคุณไม่เอาไปให้น้องซู เพราะมันเหมาะสมกับเธอมากเลยเหรอ ขอบคุณนะหยุนเยา คนเยอะๆขนาดนี้คุณทำแบบนี้มันจะไม่ทำให้ฉันเป็นจุดสนใจของผู้หญิงพวกนั้นหรือไง คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับการเต้นรำในรอบแรกสิ้นสุดลงแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยและในอีกครึ่งชั่วโมงจะมีการเต้นรำในรอบที่สองนะครับ ประธานเฉินครับไม่ทราบว่าจะขอคุยเรื่องโปรเจกต์ครั้งที่แล้วจะได้ไหมครับ ฉันมีธุระต้องไปจัดการเธอเดินเล่นได้ตามสบายเลยแต่จำไว้ห้ามเต้นรำกับผู้ชายคนอื่นเด็ดขาด รู้แล้วรู้แล้วยุ่งจริงๆเลย มองไปรอบๆแปลกมากรุ่นพี่หานหายไปไหนซะแล้วล่ะ ประธานหานคุณบอกความลับของคุณมาก่อน ฉันอยากรู้ว่าหานฉีเป็นยังไงบ้างเขาตายแล้ว คุณว่าไงนะหานฉีตายแล้วเหรอเขาตายได้ยังไง ถามว่าคุณยังจะอยากฟังมากกว่านี้ก็บอกความลับของคุณมาก่อนสิ ความลับของฉันน่ะเยอะมากความลับของฉันน่ะเยอะมากไม่รู้ว่าประธานหานจะอยากรู้เรื่องอะไรเหรอคะเข้าใกล้ ผมรู้เอ้ยผมอยากรู้ว่าคลังของตระกูลซูอยู่ที่ไหนถอยหลังประธานหานคุณกำลังพูดเล่นใช่ไหมคุณก็น่าจะรู้นะคะว่าตระกูลซูของเราล้มละลายไปแล้วแล้วจะไปมีคลังได้ยังไงคะไอ้หมอนี่รู้ความลับของตระกูลซูได้ยังไง คุณซูเราต้องการแลกเปลี่ยนความลับกันไม่ใช่เหรอแล้วก็ควรจะแลกเปลี่ยนกันอย่างยุติธรรมสิครับ มีข่าวลือในอดีตว่าบรรพบุรุษของตระกูลซูเก็บสะสมทองและของล้ำค่า ซึ่งได้เก็บของล้ำค่าไว้ในที่ที่หนึ่งเพื่อเต็ม เพื่อเตรียมไว้สำหรับทายาทสืบทอดตระกูลคนต่อไป บรรพบุรุษเก็บสะสมของพวกนั้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะและถ้ามันมีคลังสมบัติจริงๆแล้วฉันยังจะต้องมาพึ่งพาตระกูลเฉินแบบนี้ทำไม ผมเข้าใจแล้วแหละคุณไม่ใช่ทายาทสืบทอดตระกูลซูดังนั้นคุณก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องคลัง แต่พี่สาวของคุณในฐานะที่เป็นทายาทตระกูลซูตัวจริงก็คงจะบอกคุณนะว่าคลังนั้นมันอยู่ที่ไหน ฮะในเมื่อพี่สาวของฉันรู้ว่าคลังมันอยู่ที่ไหนงั้นคุณก็ไปหาเขาที่นรกสิคะ ฉันจะไปรู้อะไรล่ะ อืมงั้นเราสองคนก็ไม่จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนความลับต่อกันแล้วเหรอเพราะแค่นี้ก็แล้วกันแล้วไอ้ความลับที่คุณบอกฉันมันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าหานชีจะตายแล้วจริงๆใช่เขายังไม่ตายแต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนที่ตายแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนผมสร้างอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยตอนนี้เขากลายเป็นเจ้าชายนิทรา แล้วนั่นนั่นมันพี่ชายคุณนะคุณวางแผนทำร้ายเขาลงคอเหรอ ทำไมตระกูลซูทำไมคุณซูจะต้องกล่าวโทษผมด้วยล่ะครับคุณเองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผมไม่ใช่เหรอมือของคุณมันก็เปื้อนเลือดพี่น้องของตัวเองเหมือนกัน ปัดออกคุณอย่าพูดมั่วๆนะฉันไม่ได้เลวทรามเหมือนคุณ ซูเหยาพี่สาวของคุณไม่ได้ตายเพื่อคุณหรอกเหรอคุณหนูซูพี่สาวของคุณอยู่ใน คุณหนูซูพี่สาวของคุณอยู่ในนรกอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายทำไมคุณไม่ลงไปอยู่เป็นเพื่อนเขาล่ะ รู้ความลับเยอะดีนี่ในเมื่อมันตายเพื่อฉันฉันก็ยิ่งต้องมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขสิถึงจะถูกคุณไม่ต้องมายุ่ง พี่สาวของคุณไม่ได้ตายเพื่อคุณเอ๊ะ รู้สึกว่าฉัน ความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขก็คือการก่อตระกูลเฉียนเหมือนสุนัขจรจัดนะเหรอนี่คุณคุณไม่กลัวว่าฉันจะพูดเรื่องที่คุณวางแผนทำร้ายหาเฉียวใบงั้นเหรอคุณเชื่อผมมากขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าหากว่ามันเป็นข่าวปลอมและคุณซูเผยแพร่ออกไปโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยมันจะเป็นการหมิ่นประมาทผมนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นต่อให้ตระกูลหาจะยุ่งเหยิงแค่ไหนก็มีแค่ผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะจัดการทุกอย่างได้ ผมมีธุระขอตัวก่อนละไว้คุยกันในโอกาสใหม่นะ หานซื้อขายที่จู่ๆก็โผล่ออกมาคนนี้มีที่มายังไงกันแน่นะ ฉันรู้สึกคล้ายกับว่าเขาจะรู้เรื่องของฉันเยอะมาก คนจิตใจโหดเหี้ยมและจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ไม่แน่อาจจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของพี่เฉินภายในภาคหน้าก็ได้ รุ่นพี่หายหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ซูซูก็หายด้วย ฉันต้องไปหาซูซูเพื่อเอาโทรศัพท์ของฉันคืนมา เพราะเขาสมหวังแล้วนี่ โทรศัพท์ของฉันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะ กระพริบกระพริบ เมื่อกี้ไฟทางเดินมีปัญหา มาถึงตอนนี้ก็ยังซ่อมไม่เสร็จ กระพริบติดๆดับๆแบบนี้น่ากลัวใช่ไหม ว้าว ยุนเหยาขี้ตกใจเหมือนเดิมเลยนะ รุ่นพี่หาน มาจับแบบนี้ฉันตกใจแทบแย่เลยนะ โอ้ขอโทษค่ะควรเรียกว่าประธานหานสิถึงจะถูก ฉันคิดไม่ถึงเลยค่ะว่ารุ่นพี่หานจะกลายเป็นคุณชายหานซื่อกรุ๊ปจริงๆ ทำไมต้องทำตัวห่างเหินขนาดนี้ด้วย เธอจะเรียกพี่ว่าอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่พี่ชอบให้เธอเรียกว่า แต่พี่ชอบให้เธอเรียกชื่อพี่มากกว่า ตอนอยู่มหาลัยเรียกรุ่นพี่จะติดปากไปแล้วแล้วค่ะงั้นเรียกว่ารุ่นพี่หานเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ ยุนเหยาเมื่อเราอยู่นอกมหาลัยความสัมพันธ์ของเรามันก็ไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องแล้วล่ะ เธออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เรามากขึ้นกว่าเดิมไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนหากรุ่นพี่หานพูดจาแบบนี้กับฉัน ฉันจะต้องใจเต้นแทบจะหลุดออกมาข้างนอกแล้วแน่ๆแต่ว่าตอนนี้ใจฉันมันกลับนิ่งมากไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย ฉันคิดว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้มันดีมากๆอยู่แล้ว รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ที่ฉันเคารพฉันไม่อยากทำลายความสัมพันธ์ที่สวยงามนี้ค่ะ ยุนเหยาพี่รู้ว่าเธอลำบากใจ แต่ตอนนี้พี่มีความสามารถที่จะปกป้องเธอได้แล้วนะ เธออยากไปกับพี่ไหม ฉัน ฉันเซ็นสัญญากับเฉินเหวยอี้ไว้แล้วฉันจะไปตามใจต้องการไม่ได้ เธอกำลังกังวลใจเรื่องน้องชายของเธออยู่ใช่ไหม เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเธอแล้วเธอจะไปสนใจเขาทำไม ปัดออก รุ่นพี่หานรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันกับฉัน แต่เขาก็เรียกฉันว่าพี่สาวมานานหลายปี เฉินเหวยอี้เขาจะทำให้น้องชายของฉันหายจากอาการป่วยได้ ฉันจะไปจากเขาไม่ได้ ที่เธอต้องอดทนอยู่กับเขาก็เพื่อชื่อ ที่เธอต้องอดทนอยู่กับเขาก็เพื่อคนอื่น ซึ่งจิตใจดีแบบนี้ มันก็คือการทรมานตัวเอง เธอคิดว่า เธอควรจะคิดถึงตัวเองให้มากนะ ฉันเป็นคนตัดสินใจเลือกเอง รอให้น้องชายของฉันหายดีก่อนแล้วฉันจะไปจากเขา ไปเจอเขาหรือไหนๆก็เลือกที่จะอยู่กับเขาแล้ว ทำไมถึงไม่หาวิธีไต่ขึ้นไปเป็นคุณนายเฉินซะเลยล่ะ รุ่นพี่หาน ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ อีกอย่างเฉินเหวยอี้เขาก็แค่สนใจแค่แป๊บเดียวอีกไม่นานก็เบื่อฉันแล้วล่ะ การเลือกในแต่ละครั้งมันมักจะสอดคล้องกับช่วงเวลานั้นนะ และชีวิตคนมันก็อยู่กับความไม่แน่นอนและแลก เบื่อกับการอ่านผิด และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ยุนเยาพี่จะรอการตัดสินใจครั้งหน้าของเธอ ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่ารุ่นพี่หาดเปลี่ยนไปเป็นคนละคนคำพูดและน้ำเสียงไม่ได้อบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนเลย สู้สู้หายไปไหนกันแน่ฉันอุตส่าห์ได้โทรศัพท์กลับมาทั้งที แต่ว่าเฉินเหวยอี้ก็รู้แล้วว่าฉันเป็นคนถ่ายคลิปพวกนั้นต่อไปเขาจะหวังดีกับฉันมากกว่าเดิมแน่ๆและไม่แน่เขาก็อาจจะไม่ยึดโทรศัพท์ของฉันแล้วก็ได้ สร้อยฉันนี่สวยมากจริงๆ ใครคะ ยุนเยาใช่ไหมครับ คุณคือพี่ชายที่คลังสินค้าคนนั้นนี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะคุณหยุนครับประธานฉันให้ผมนำข้อความ ของท่านมาบอกคุณคืนนี้เวลาสองทุ่มให้ไปที่ลานจอดรถ โซนซีในบ้านสวนตระกูลเฉินจะมีคนมารับคุณ งานเพิ่งจะเริ่มได้ไม่นานเองน่าจะกลับแล้วเหรอคุณพ่อบ้านหยุนบอกกับฉันไว้ว่าไม่สามารถค้างคืนที่นี่ได้นี่ เอ้ยไว้ว่าสามารถค้างคืนที่นี่ได้นี่ ในส่วนของรายละเอียดนั้นผมเองก็ไม่แน่ใจครับเชิญคุณเตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อมด้วยครับ <laughs> ตอนแรกก็อ่านดีอยู่แต่พอรู้ตัวว่าเอ๊ะอ่านดีนี่มันก็ อ่านผิดเฉย อุ้ยคลิปนี้ยาวอ่ะ แอดว่ามันจะต้องมีลับลมคมในไอ้นี่จะต้องหลอกนางเอกไปทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลยหามือเอ้ย โทษทีค่ะช่วงนี้เห็นคลิปคนอีสานพูดเยอะมาก ติดติดเลย